ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมมาพาเลาะสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเล่นมาเที่ยวอยู่บึงโขงหลงครับสิไปเบิ่งวัดอยู่บึงโขงหลงเนาะว่าสิมีความสวยงามจั่งใดอันนี้ก่อนเราสิไปวัดบึงโขงหลงนะเราก็สิมาเห็นอ่า อ่างอาบอ่างอาบน้ำนะครับเนาะเป็นแอ่งอาบน้ำของ ผู้คนนะครับช่วงนี้ฝายน้ำล้นที่บึงโขงหลงกำลังเป็นตาเล่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่หม้องนี่แหละอืมอ่างใหญ่เป็นที่อาศัยของพระอือลือราชานาคราชนะครับมาได้วัน เสาร์วันอาทิตย์ คนสิหลายครับทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่าผู้แก่แล้วมาเล่นเนี่ยอันนี้เขาเจ้าก็ตึกกระดุ้งอืมเขาเจ้าก็ตึกกระดุ้งอันนี้มาเบิ่งภาพ สดๆเด้อนี่เด้ออันนี้ข้อยปิดเสียงไว้มาเบิ่งภาพสดๆกันเนาะบัดนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องครับบัดที่นี่หลังจากที่เฮานะครับได้อ่าเที่ยวเล่นเที่ยวชมนะครับบึงในอ่าน้ำบึงโขงหลงครับฝายน้ำล้นบึงโขงหลงแล้วก็เฮาก็มาต่อนะครับเข้ามาวัดที่อยู่ในตัวบึงโขงหลงครับวัดสิริ มงคลวรารามพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิเป็น วัดที่มีความงาม ครับมีความงามอ่าในอีกรูปลักษณะแบบหนึ่งนะครับที่อยู่ภายในบึงโขงหลงนะครับบึงแค่ซุ้มประตูโขงก็รู้ว่าอ่ามีความแปลกตานะครับซุ้มประตูโขงก็มีความสวยงามนะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับไปเข้าไปเบิ่งภายใน เขตบริเวณวัดสิริมงคลวรารามกันนะครับ ไปครับ ไปเข้าไปพร้อมกัน นี่เด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เฮาก็เข้ามาภายในเขตบริเวณวัด วัดสิริมงคลวรารามครับ ที่ตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลงครับ จังหวัดบึงกาฬครับ นี่จังหวัดบึงกาฬก็มีวัดวาอารามที่สวยสดและงดงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งมือพญานาคอะเป็นพญานาคที่มีความงามและก็มีความยาวนะครับ ตามรูปลักษณะของโบสถ์นะครับ โบสถ์อันนี้นะครับก็เอาไว้ซึ่งลงอุโบสถศีลนะครับ สวดพระปาฏิโมกข์พ่อแม่พี่น้องเอาไว้สวดพระปาฏิโมกข์พ่อแม่ครูบาอาจารย์คือวันพระสิบ สิบห้าค่ำนะครับ ถึงปักขนาฮอดสิบห้าค่ำสิบสี่ค่ำจังซี่นะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิมาลงปาฏิโมกข์สวดพระปาฏิโมกข์อันเป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ข้อยก็ถ่ายให้พวกเจ้าได้เบิ่งนะความสวยงามของพญานาคราชนะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่วัดสิริมงคลวรารามแห่งนี้นะครับ ก็เป็นก่อนสิขึ้นไปบันไดครับ ก่อนสิขึ้นไปบันไดก็สิมีรูปปั้นพญานาคทั้งสองข้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสิมีรูปปั้นพญานาคทั้งสองข้างอันนี้นี่คอยถ่ายเบิ่งมันนี่เบิ่งเอาทุกซอกทุกมุมพ่อแม่พี่น้องให้ได้เบิ่งความสวยงามซอกนี้ซอกนั่นเบิ่งทางหน้าแล้วก็เบิ่งทางหลังเบิ่งทางหลังแล้วก็เบิ่งข้างๆว่าสิงามจังใดพญานาคมีรูปกายสีทองเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพญานาครูปกายสีทองนี่ที่พบเจอได้ยากพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมีศีลผู้เพิ่นศีลเคร่งศีลเพิ่นเคร่งครัดศีลเพิ่นเคร่งครัดแฮงอืมอันนี้ก็ซุ่มให้เบิ่งความงามเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะความงามมันก็สิมีแบบย่อแบบน้อยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับดูรับชมกัน แล้วก็เฮ็ดแบบใหญ่ครับนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดผ่านไปผ่านมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้ออยู่วัดสิริมงคลวรารามอยู่ในตัวบึงโขงหลงเลยครับพ่อแม่พี่น้องสงสัยจะเป็นในวัดไอ้อารามหลวงบ่นี่ว่าเป็นวัดที่มีพญานาคอ้อมอุโบสถอ้อมโบสถ์อย่างสวยงามครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ข้อยก็มาถ่ายพวกเจ้าเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกพ่อแม่พี่น้องมันงามหลายข้อยก็ยังติดใจในรูปลักษณะของ ลวดลายไทยพ่อแม่พี่น้อง เศียรของพญานาคนี่ลักษณะของออกลวดลายไทยมึงดู ตาของพญานาคอะ เคร่งขรึมนะเคร่งขรึมน่ากลัวน่ากลัวน่าเกรงขามต่อไป อืมเบิ่งดูอันนี้เบิ่งอีกข้างหนึ่งอีกมุมหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งความสวยงามดู เบิ่งบัดทีนี้เข้าไปทางใน ก็สิมีพญานาคแต่ว่าตัวน้อยอันนี้ ตัวน้อย นี่อันนี้เป็น สีมายังอภัตสีมายังโบสถ์หรืออุโบสถที่สมบูรณ์แล้ว คือโบสถ์หลังนี้ ใส่ทำกิจกรรมของพระภิกษุสงฆ์ของครูบาอาจารย์ของพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นคือลงปฏิโมกข์ สวด ปฏิโมกข์ ลงอุโบสถสังฆกรรมทำ ทำทำสังฆกรรมสามัคคีของอุโบสถของพระคือสวดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ทวนศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระนั่นเองคือสิบห้าคำกับสิบสี่คำ อืม บ่ว่าสิแลมสิขึ้นก็ต้องมาลงอุโบสถ อยู่ณหม่องนี้ ชื่ออภัทสีมาย่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเป็นโบสถ์ที่สมบูรณ์แบบแล้ว นี่อันนี้ก็พญานาคตัวน้อย ที่อยู่ ทางขึ้นบันได ชั้นที่สองเดินขึ้นมาชั้นแรกก็พญานาคตัวใหญ่ พอขึ้นมาชั้นที่สองก็พญานาคตัวน้อย ก็เรียงตามนับขึ้นไป เฮาสิขึ้นไปเบิ่งกันว่า พระพุทธรูป องค์นี้ แต่ข่อยเบิ่งแล้วว่าเป็นพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติ อืม สิเป็นพระพุทธรูป ชื่ออิหยัง สำหรับผู้ที่เกิดวัน จันทร์พ่อแม่พี่น้องผู้ที่เกิดวันจันทร์นี่สิ สิกราบไหว้สักการะบูชานี่สิเป็นสิริมงคลหลาย เด้อพระพุทธรูปปางห้ามญาตินี่ครับ หรือว่าปางห้ามสมุทรนี่ อืม เบิ่งดูลักษณะหนึ่งก็คล้ายๆลักษณะของ พระบางอยู่สปปประเทศลาวพ่อแม่พี่น้อง อืมๆเออเขานึกออกแล้วแม่นๆๆคล้ายๆพระบางเออเพิ่นชื่อหลวงพ่อ พุทธเมตตามหามิ่งมงคล หลวงพ่อคิ้วพ่อแม่พี่น้อง เออหลวงพ่อคิ้ว ก็แสดงว่าผู้ใดมานบมากราบไหว้สักการะบูชาเนาะก็สิมีความแม่นยำ ความคิ้ว คิ้วคือมันได้ดังสมความมุ่งมาดปรารถนานะ แต่ถามครูบาอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้สร้างดอก บ่ได้สร้างเป็นรูปเหมือนหรือรูปหล่อเอาไว้แขวน แต่ทางในโบสถ์นั้นมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ในโบสถ์วัด ไอ้นี่วัดสิริมงคลวรารามนี่ อืมมีพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่ นี่เบิ่ง ทางขึ้นมาแล้วก็เบิ่งทางลงไปอย่างนี้ เบิ่งทางเศียรพญานาคนี่เห็นบ่นี่ อันนี้หัวอันนี้ ทางทางเทิงทางเทิง ทางเทิงเหลียวไปทางใต้ ทางใต้เหลียวขึ้นมาทางเทิง อันนี้ทางเทิงเหลียวลงไปทางใต้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเห็นความงามอีกแบบหนึ่งอีกมุมหนึ่งของพญานาคในบริเวณที่ล้อมรอบโบสถ์แห่งนี้ ลักษณะของพญานาคก็สิเห็นมีตีนมีขาเนาะลักษณะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นแยกเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้นว่าตัวตัวกาบ ตัวกาบหรือตัวเฮลาอืมตัวเฮลาตัวกินนาคนะนะพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะมันก็คล้ายๆงูคือกันนั่นแหละแต่ว่ามันแต่ว่ามันกินนาค มันตัวกินนาคบ่มีผู้ใดแพ้บ่มีผู้ใดชนะ ถ้าแม่นเว้าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ที่ว่าเห็นนี่ ตัวตัวเฮลาที่เพิ่นสิมักเว้าจจระเข้เฮลานี่เห็นจระเข้เฮลาในแม่น้ำมัน ในแม่น้ำที่อยู่ในป่าหิมพานต์นะพ่อแม่พี่น้อง มันอัศจรรย์อยู่เด้อในป่าหิมพานต์อืมซาครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นบำเพ็ญเพียรภาวนาได้เพิ่นไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสามารถนั่งสมาธิได้แล้วเพิ่นไป ไปด้วยกายไปด้วยจิต ไปด้วยกายทิพย์ของเพิ่น เพิ่นไปนี่เพิ่นบอกว่านี่เพิ่นไปเห็นในสถานที่หม้องนั้นนี่ ผู้ที่ว่าสำเร็จอรหันต์นี่สิไปได้กับผู้ที่สำเร็จฌานญาณบารมีอันแก่กล้าที่สิสามารถไปได้ ไปป่าหิมพานต์นี่ไปแล้วก็สิเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเห็นความงามมันเป็นสวรรค์ชั้นแรกของของไอ้ของที่ติดกับโลกมนุษย์มากที่สุดสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาพ่อแม่พี่น้องที่ใกล้เมืองมนุษย์ได้นี่ใกล้มนุษย์มากที่สุดนี่ใกล้โลกมนุษย์มากที่สุดคือสวรรค์ชั้นนี้ล่ะที่บอกว่าสวรรค์ชั้นจตุมตีกองกินเหล้า <laughs> ก็สิแม่นนั่นนี่แหละเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ <laughs> สวรรค์ชั้นจตุมตีกองกินเหล้าเพราะมันติดกับโลกมนุษย์เออเทพบุตรเทวดาสวรรค์ชั้นนี้แต่ก่อนก็เคยกินกินเหล้ามาแต่ก่อนกินน้ำทำบานมาแต่ก่อนเพิ่นก็เลยผิดผิดศีลผิดศีลข้อสุราเมรัยแหละกินน้ำทำบานนี่แหละจึงได้ลงจากสวงสวรรค์แต่ก่อนสวรรค์ชั้นนั้นมันชื่อสุทัศน์สุทัศนสวรรค์บ่ที่เพิ่นเว้ามาหั้นนะก็คือมาก็สิไปเบิ่งกันต่อมันเป็นบรรณศาลาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อไอ้หม้องจุดนี้เป็นหม้องครูบาอาจารย์เพิ่นเรียนวัดอันนี้เป็นวัดเรียนเด้มีเด็กน้อยที่เขามาบวชเรียนเขียนอ่านก็หลายวัดอันนี้หั่นแล้วมองเข้าไปจังซี่ก็สิเห็นรูปของท้าวเวสสุวรรณพญายักษ์อยู่ในรูปกายของยักษ์และก็เทวุตเทวดาหั่นล่ะมีสองรูปร่างเบิ่งความสวยงามและก็ความกระทัดรัดของบรรณศาลาแห่งนี้เองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งเอาเบิ่งในความสวยงามโอ้ยเข้าไปทางในหั่นสิเป็นเกี่ยวกับรูป เอ่อรูปภาพจิตรกรรมพ่อแม่พี่น้อง จิตรกรรมฝาผนังสิเกี่ยวกับพุทธประวัติสิเล่าเรื่องราวของวรรณประเวทเวสสันดรชาดกพ่อแม่พี่น้อง ภาพฝาผนังทางในหั้นเดะภายในไอ้ศาลาแห่งนี้ศาลาการเปรียญแห่งนี้ เดี๋ยวเราไปไปเบิ่งกันต่อ อันนี้ข้อยสิพาพวกเจ้าเนาะเบิ่งรอบๆโบสถ์ความความงามความงามของโบสถ์วัดสิริมงคลวรารามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เด้ก็สิเห็นรูปพญานาคที่ใหญ่ยาวนั่นนะครับที่ผมเคยเว้าไว้เทื่อแรกๆนะครับเนาะสิมีลักษณะแบบนี้นะครับก็สิเป็นลานสนามหญ้าแล้วก็สิเป็นอ่ารูปโบสถ์นะครับไว้ซึ่งลงอุโบสถศีลนะครับสวดโอวาทพระปาติโมกข์พ่อแม่พี่น้องอันเป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นอืมคือรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดครับอันนี้ข้อยก็ซุ่มให้เบิ่งเรื่องอ่าความงามของพญานาคราช ความคดเคี้ยวเลี้ยวหลุดของพญานาคราชและก็ความสวยงามของโบสถ์ลักษณะของอ่าของโบสถ์นั่นนะหลังคาโบสถ์ก็สิมีสามพักด้วยกันนะครับพักแรกก็จะเป็นคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับอันเป็นความหมายได้นี่เดี๋ยวข้อยก็สิพาพวกเจ้าย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่เด้อโอ้ยงามอีหลีเบิ่งพญานาคนี่ข้อยก็ติดใจในรูปปั้นเด้รูปปั้นของพญานาคมันเป็นว่าง่ายคือพุทธศิลป์นะนะพุทธศิลป์ในวัดวาอารามจังซี่นะคือจังรูปปั้นของเทพบุตรเทวดานี่อินทร์พรหมยมยักษ์นาคครุฑมนุษย์กุมภัณฑ์คนธรรพ์ท่านทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ที่ย้ายยังอยู่คูป่าไม้ไผ่พะนอมทั้งจอมเขาและแม่น้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมคือสัตว์ในวรรณคดีที่มีอ่าความใกล้ชิดกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าหลายมากที่สุดก็คือพญานาคพ่อแม่พี่น้องไปเกิดไปบำเพ็ญบุญบารมีเป็นในโพธิสัตว์ที่เพิ่นไปบำเพ็ญบารมีเป็นเป็นพระโพธิสัตว์เพิ่นก็ไปเกิดเป็นพระโพธิทัตนาคราชอืมไปเกิดเป็นลูกอันพญานาคเป็นเป็นลูกพระราชามหากษัตริย์ผู้นี้ของพญานาคผู้นี้พ่อเพิ่นชื่อท้าวทศรถพ่อเพิ่นนั้นพ่อของพระโพธิทัตนาคราชนั้นนี่ข้อยยังว่านี่โอ้งามแต่ว่าเพิ่นหักบ่ชอบใจในการเป็นพญานาคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่อว่าสิมีอิหยังอีกเด้อเออเอารอบข้างแล้วก็รอบหลังแล้วก็มารอบหน้าเด้อบัดนี้มาอยู่ทางหน้าโบสถ์เด้บัดนี้ข้อยสิพาพวกเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นไปเบิ่งทางในโบสถ์ว่าสิมีอิหยังแหน่อยู่ทางในโบสถ์อันนี้ก็เป็นรูปปั้นของพญานาคที่มีความงามเนาะเออโอ้ยได้เห็นแล้วทั้งหลังทั้งหน้าก็คือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อลักษณะนี่สิคล้ายๆกันพ่อแม่พี่น้องและก็มีอภัตสีมายังเอาไว้ซึ่งว่าอุโบสถแห่งนี้หรือโบสถ์แห่งนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะพร้อมที่จะลงสังฆกรรมสวดโอวาทพระปาติโมกข์นะคือว่าทำกิจกรรมของพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้านะครับอันเป็นทวนศีลสองร้ ยี่สิบเจ็ด ของพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้านั่นเองนะ พักแรกก็สิเป็นรูปพญานาค ตัวใหญ่เนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ชั้นแรกนั่นนี่ชั้นที่สองก็สิเป็นรูปของพญานาคราชตัวน้อยก็สิเป็นตามอ่าลดตาม ลำดับของพญานาคราชก่อนที่สิเข้าไปใน โบสถ์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่สีมายังเป็นอภัตสีมายังที่สมบูรณ์นี่ หางก็สิยาวคดเคี้ยวเลี้ยวลุดไป อ้อมอ่า สี่ทิศพ่อแม่พี่น้องจัตุรทิศทั้งสี่ เบิ่งดูความเกรงขามความน่า หวาดกลัวของพญานาคราชเนาะ อยู่ในรูปลักษณะของความน่ากลัวและก็เบิ่งจังหนึ่งก็เป็นเป็นรูปลักษณะของความศรัทธาของผู้คนที่อยู่ ในบวรพุทธศาสนาเขามาพบเจอนะก็สิเห็น ความสวยงามและก็ความเกรงขามเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่ เอาเว้าใหญ่หลายห้างนี่ก็ขึ้นมา คือเป็นชั้นหรือพักที่สองก็สิเป็นรูปของพญานาคราชอีก จุดหนึ่งพ่อแม่พี่น้องและก็สิเห็นพัทธสีมายังที่สมบูรณ์แบบนะครับได้กล่าวถึงโบสถ์ที่สมบูรณ์แบบ เอามาย่างขึ้นไปอีกดูความ ดูความคดเคี้ยวเลี้ยวหลุดของพญานาคตัวเล็กแล้วก็มีความ กระทัดรัด แล้วก็ความละเอียดอ่อนนะครับความเมตตาความกรุณา ในองค์พญานาคก็ดูรูปร่างลักษณะของ สายตาของพญานาคนะครับพ่อแม่พี่น้องบางพญานาคแต่ละตนนี่บางองค์ก็เขาเจ้าก็สิปั้นแบบเคร่งขรึม ดุดัน บางลักษณะบางองค์พญานาคก็สิมีความเมตตา เมตตากรุณา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับเพราะว่าพวกพญานาคนี่ก็เป็นเทพหรือเป็น เทวดาครึ่ง สัตว์เดรัจฉานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เข้าไปนี่โอ้นี่ ผ้าขาวนี่เพิ่นเอาไว้สำหรับครูบาอาจารย์ผู้ที่สิเข้ามา สวดพระปฏิโมกข์พ่อแม่พี่น้อง ทำสังฆกรรมของวัดวาอารามและก็มีไว้ซึ่งบวชกุลบุตรลูกหลานเอาไว้เป็นพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับนี่พ่อแม่พี่น้องนี่นี่พุทธรูปโอ้ยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้าน มีพรมปูสีแดงเนาะก่อนที่เข้าไปถึงองค์สถูปรูปพระปฏิมาก็ งามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลวงพ่ออันนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นชื่อหลวงพ่อรุ่งเรืองพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดอยู่เขตในเขตแถวบึงโขงหลงหรือสิอยู่ทางใกล้ทางไกลก็เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาได้ขอพรได้ข้อยว่านี่สำเร็จ ทุกสิ่งทุกประการเพราะว่าองค์พระพุทธรูปนี้มีความเคร่งขรึมน่าเกรงขามและก็มีความศรัทธาปสาทะพ่อแม่พี่น้องนี่เบิ่งดูอู้งามอีหลี ข้อยเห็นพุทธรูปองค์นี้แล้วข้อยขนลุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมเป็นพุทธรูปที่ งามและก็ องอาจดังพญาราชสีห์พ่อแม่พี่น้องนี่สิมีคำคาถาบูชาพร้อมใต้หม่องนี้ก็สิเป็นรูป อ่าหล่อหรือรูปเหมือนของ พระพุทธชินราชพ่อแม่พี่น้องอันเป็นพุทธรูปอ่าจำลองที่มีความสวยงามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเพิ่นกล่าวว่า พุทธรูปองค์นี้เนี่ยงามที่สุดในประเทศสิว่าในโลกก็ได้ ในประเทศไทยบ่มีองค์พุทธชินราชที่อยู่ในซุ้มเรือนแก้วที่มีความงาม แล้วองค์หลวงพ่อรุ่งเรืององค์นี้นะครับ มีเคยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นเคย อ่าสร้างเหรียญแล้วก็ปลุกเสกนะเบิ่งดูเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะอู้ งามแล้วก็มีความเข้มขึงอ่าเข้มขลังมากพ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็เคยได้ อ่าได้รับเนาะครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างเหรียญหรือสร้างรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งเรืองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าข้อยก็ได้มีอยู่พ่อหรือแม่แหละได้มา ก็เอามา ถือดามไว้บูชา นำบ้านนำเรือนก็สิเป็นสิริมงคลได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันผู้ใดได้กราบได้ไหว้สักการะบูชานะครับกล่าวคำอ่าบูชาแล้วก็อธิษฐานจิตเอานะก็สิได้สมดังความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะพ่อแม่พี่น้อง เพราะข้อยเชื่อได้เลยว่าพระพุทธรูปองค์นี้นี่เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองบึงโขงหลงพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีความสวยงามมาก นะและก็มีอ่าชื่อที่เป็นสิริมงคลนะพ่อแม่พี่น้องคือหลวงพ่อรุ่งเรือง เอาเฮาเข้ามาภายในบริเวณโบสถ์วัดสิริมงคลวรารามอันนี้แล้วเฮาก็มากล่าวคำบูชาพระพุทธรูปสีทองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันเป็นสัญลักษณ์ขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่พี่น้องก็เป็นอ่าพระพุทธรูปที่มีความสวยงามล่ะมีความสง่างามเนาะครับเดี๋ยวเฮามากล่าวคำไหว้คุณพระศรีรัตนตรัยกันครับพ่อแม่พี่น้องมาบูชาเอาเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็ความอ่าอยู่เย็นเป็นสุขนะครับถ้าผู้ใดเข้ามากราบมาไหว้เนี่ยข้อยเชื่อได้เลยพ่อแม่พี่น้องผู้นั้นจะต้องมีความเจริญรุ่งเรืองในการงานและก็มีความสำเร็จ อ่าสมใจดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการที่ผู้ที่เขามาอธิษฐานและก็เขามากราบไหว้สักการะบูชาองค์สถูปรูปพระปฏิมาคือหลวงพ่อรุ่งเรืององค์นี้เองพ่อแม่พี่น้องโอ้งามอีหลีงามบ่มีทิฏฐิ แล้วหม่องหน้าลาดเพิ่นก็มีฝังพลอยพ่อแม่พี่น้องฝังพลอยหรือฝังทับทิมสีแดง อืมอันเป็นนาราชขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอันเป็นสัญลักษณ์ของพุทธเจ้ามันก็สิมีนาราชคือว่าผู้ที่ว่า เบิด กิเลสแล้วในโลกมนุษย์ อันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเอาเดี๋ยวข่อยสิพาพวกเจ้ามากล่าวคำบูชาคุณพระพุทธเด้อคุณพระพุทธหรือคุณพระศรีรัตนตรัยมาเฮามากล่าวนะโมไปพร้อมกันสามจบเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บุทเทปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สาบังอปราทังขมัทุโนภันเต บุทเทปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สาปังอปราดังขมัทุโน ภันเต บุทเทปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สาปังอปราทังขมัทุโน ภัน เต เอาพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับก็ได้รับพรกัน ทั่วหน้าทั่วตาเลยเด้อคันผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมในคลิปวิดีโอนี้ข้อยก็ขออนุโมทนาสาธุการนำสาธุ สาธุ สาธุนี่ออกมาแล้วก็ปิดประตูไว้เนาะ ข้อยบ่ได้ถ่ายตอนให้เข้าไปเบิ่งในโบสถ์เนาะอืมนี่ก่อนสิเข้าไปในโบสถ์พ่อแม่พี่น้องก็สิไปเปิดประตูซะก่อนอืมเปิดประตูเพราะว่าในประตูนั้นก็สิมีลวดลายลักษณะของ รูปแกะสลักของเทวดาพ่อแม่พี่น้องเทวดาเฝ้าซุ้มประตูถือพระขรรค์ ถือพระขรรค์แสง เพื่อปราบศัตรูหมู่มารเนาะ ก่อนที่เข้าไปใน กราบพระพุทธรูปคือหลวงพ่อรุ่งเรือง ที่อยู่วัด สิริมงคลวรารามแห่งนี้ก็สิเป็นรูปภาพแกะสลัก ไม้ คือเทวดา ประจำประตูเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งต้นโพอยู่ด้านหลังอีก นี่ต้นโพอันนี้หันอยู่ทางทางหน้าเนาะทางหน้าโบสถ์พ่อแม่พี่น้อง มันก็แปลกได้ต้นโพอิหยังคือสิติดกับพื้นดินแล้วก็สิแฉกออกมาเป็น สามทิศ พ่อแม่พี่น้องสามทิศ ทิศแต่ละทิศนั้นสิเป็น สิเป็นสองแฉก สองแฉกเบิ่งเบิ่งนี่ ลักษณะของต้นโพนี่คล้ายๆมีเทพเทวดาเนาะสิ่งสถิตอยู่ในต้นไม้ เพิ่นก็สิปกปักรักษาวัดวาอารามศาสนานี่แหละ เพิ่นก็สิ อ่าคล้ายๆลักษณะเป็นวิมานน่ะนะนอนก็สินอนขึ้นจั่งซี้ตั่วนำต้นไม้ก็ดีเพราะว่าดวงจิตดวงวิญญาณเด้คันได้สิงสถิตอยู่ในต้นไม้แล้วก็แปลก แปลกมากต้นโพอันนี้แปลกตรงที่ว่า มันชี้ไปแบบ สามทิศนะพ่อแม่พี่น้อง อืม ทิศทางหน้าแล้วก็อีกสองข้างทั้งสองทิศ แล้วก็มีหออุปคุตอีก ต้องมีการแห่พระเวสสันดรแน่นอนเลยถ้ามีหอพระอุปคุตนี่ เอาเบิ่งต้นโพธิ์แล้วก็มาเบิ่งตัวพญานาคแบบใกล้ชิดสัมผัสแบบใกล้ชิดก็รู้สึกว่าสิขนลุกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออืมสิรู้สึกว่าขนลุก นี่ที่ว่าเป็นตัวมีขานี่คือเอิ้นว่าตัวเฮลาพ่อแม่พี่น้อง ตัวกินนาคเขาเจ้าเอิ้นน่ะตัวเฮลาหั่นมันก็คล้ายๆพญานาคนั่นแหละก็เป็นงูเป็นเป็นงูชนิดหนึ่งแต่ว่าเป็นงูวรรณะสูงก็คือพญานาคนี่แหละ กึ่งสัตว์เดรัจฉานกึ่งเทพเทวดาแต่ว่าอ่าตัวนี่มันตัวกินนาคหั้นนะบ่มีผู้ใดแพ้บ่มีผู้ใดชนะดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมแล้วก็มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อโอ้ยบ่ได้อยากอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องแต่เวลาก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วอืมต้องได้อำลาพาจากกันไปในคลิปวิดีโอนี้เด้อถ้าข้อยผิดพลาดประการใดข้อยก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณสถานที่แห่งนี้บ่ให้เครียดบ่ให้ขมการสิเว้าสิจาการสิทำนายทายทัก หรือว่าการสิเว้าแบบอ่าบ่ถูกใจอันพ่อแม่พี่น้องก็เป็นบางคนก็อย่าถือโทษโกรธลงข้อยเด้อข้อยก็ขอพึ่งพาอาศัยใบบุญพ่อแม่พี่น้องเนี่ยคันบ่มีพ่อแม่พี่น้องข้อยก็สิบ่มีอ่ามื้อนี้ก็สิบ่ได้มาเว้าบรรยายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับดูรับฟังรับชมอ่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ย้อนพวกเจ้านี่ล่ะเข้ามาดูเข้ามาชมข้อยก็ดีข้อยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดเข้ามาก็ดีข้อยก็ก็ขออวยพรให้พวกเจ้ามีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและก็มีความสุขความเจริญในครอบครัวและก็ลูกหลานของพวกเจ้าก็คันไปหากินทางใดหรือไปทางใกล้ทางไกลก็ดีก็ให้มีโชคมีลาภอ่าหมานๆร่ำๆรวยๆสุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ